ทุกคนเรามาทำตามสัญญานะก็คือเกม ขวดขวด นั่นเองนะเข้าเกม โอ้ โอ้แท็บ อุ้มได้จัง ว้าว เออ มาพอดี
พาราฟอลคลังอาวุธแห่งโลกอนาคต มีใครอยากได้เล่นฟรีๆไหม ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมที่น่ารักสตาร์เมเกอร์อย่างน้อยได้รับ
อะไรอ่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ด
อะไรของเขาสตาร์มาเกอร์ ฝึกร้องเพลงฉันไม่ฝึก ฮัลโหล ที่เดิมเลยอ่ะ
ถ้าเห่าขึ้นอ่ะไม่อยากสระผมอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บอ๋อทำตามที่เขา อ่ะ โฆษณาอีกแล้วข้ามโฆษณาไป เกิดปัญหาแล้วมันไม่มีให้กดกากบาทแล้วก็เห็นแค่นี้ เนี่ยโลโก้เขาเห็นไม่หมดมันไม่มีกากบาทฮัลโหล เอ่อรีเกมก็แล้วกัน แค่วิธีรีเกมวิธีโกง อ้าวหนังสือหล่น ปึ๊บ ปึ๊บ
พาราฟอลคลังอาวุธแห่งโลกอนาคต มีใครอยากได้เล่นฟรีๆไหม ทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมที่น่ารักสตาร์เมเกอร์อย่างน้อยได้รับ
โฆษณาเดิมด้วย
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แพทฟรีไฟกติกา
Star Maker อันเดิมปิดไปเลย เนี่ยเห็นไหมมันอันเดิม เฮ้ยนี่ไม่มีแล้วมั้ง เอ้ยสำเร็จ อ้าวเสียงหัว อุ้ยอันนี้ก็ดังไปอ้า นายหล่นนายก็ไม่บอกฉัน ว้าว
พาราฟอลคลังอาวุธแห่งโลกอนาคต มีใครอยากได้เล่นฟรีๆไหม
เนี่ยมันอันเดิมอีกแล้วว่ะ มันชอบอันเดิมอ่ะ อ้าวกากบาทมาแล้วอ้าวเข้า Play Store ทำไมเนี่ยอ้าว อันเดิมสามรอบแล้ว Play Store อีกแล้ว เอ้าฉันไม่เอา ฉันจะไม่ว้าว เหมือนผีกำลังจะออก โอ้ยับปุ๊บ ผีออกมา ผีออกมา มองดูจอคอมแล้วลองเล่นดูไหมเฮ้ยน่าสนใจมองในจอคอมแล้วก็เล่น มาอยากไปข้างนอก โอ้ไม่ได้ยากอ่ะ คอมมันช้ากว่านิดนึงอ่ะ จึ๊บจึ๊บทีวีผีสิงมาแล้วปุ๊บโซฟา สีชมพูโต๊ะเลื่อนได้ แล้วจึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บปึ๊บปึ๊บชนะแล้วได้แล้วกว่า อันเดิม ก็เกม Free Fire เกมเดิมแต่ฉันไม่โหลด
ผู้เล่นจะได้รับอย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แพ็ค ถ้ายังไม่ได้รับ สามร้อยเก้า แพ็ค ห้าร้อยสิบเจ็ด แพ็ค
มันคือโฆษณาเดิมอ่ะ
ลงหายเฮ้อเฮ้อเออ
ฉันไม่ชอบ อ่ะจิ๊บ
หายตัวไปไหน
อ่ะฮะ
เนี่ย
ทรี ดี อะ ไม่ดี ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย
ทำตรงนี้สิจ้าเธอเออ
อู้
ก็มาทำตรงนี้โต๊ะตรงนี้ก็มี
ดีพอแว
ใช้หนองเลยใช้หนอง
เขารวยจริงเหรอ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันคลิปหน้าวันนี้คลิปหน้าวันนี้
ใช้หนองดิ
install ไปก่อน บอกเลยนะวันนี้คลิปออกวันนี้ คลิปออกวันนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดแบบไม่ได้ เอ้ย ชัว ชัว ชนะเดียว อยากรู้จังเลยเพชรมันเอาไปทำอะไรได้อะ
แล้วเดี๋ยวนากิมานะ
ฮะ
เอาพาเพื่อนพาพ่อพาแม่ พอมาด้วย
โอ้ my god ยับ ใครจะไปรู้ว่ามันทำไม่ได้อะโอ้อันนี้มีกระบาดเลยให้ฉันชอบ
เนิร์ดอะไรเต็มมันเนี่ยใต้เนี้ยยายก็เป็นคนเก็บเมื่อก็เป็นคน
อ๋อ พูดอะไรอ่ะยายลินพูดอะไร ได้ดูเขามาเข้าอินสตาแกรมให้ด้วย วิเศษไปเลย เลย เลย กดดูโฆษณาเอาขวดใหม่ ตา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  ได้ขวดใหม่เลยอ่ะ เฮ้ย วันนี้ยังดีกว่าเลยไม่วันนี้ชอบคนนี้
เสร็จยังเนาะ
เฮ้ย
กล้วยกินหมดยัง ทำไมไม่กินนะคะ
เมื่อกี้คือแบบตั้ง ขอบคุณฮะ
ทำงาน ทำงานก็กินได้กินไปกินไป
เนี่ยมันโฆษณา Free Fire อ่ะ
ป้าเอาพัดลมมาด้วยห้องยา เดี๋ยว
แบบ อุ๊ยอุ๊ยจุ๊บ เออจุ๊บบึ๊บบึ๊บบึยยุบ อ้าวปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อะไรของเขาอ่ะ นี่คืออะไรทำไม คือเข้าใจป้าฉันไม่มีเพย์พาว ทุกคนคิดว่าจริงไหม คือเราไม่มีเพย์พาวเรามีแต่ทูมันนี่อ่ะ ทูมันนี่อ่ะเราไม่มีเพย์พาวอุ้ย มันไหนมาแต่ยังมาว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวกดกระโดดรัวๆไปเลยว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวเฮ้ย เฮ้ยไวมากเฮ้ยสนุกสนุก งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย.